สวัสดีครับ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างบ้านนอกนะครับผมก็คลิปนี้นะครับ ก็ผมจะมาเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่าง คัทเอาท์12 โวลต์นะครับ New Era แล้วก็ 24 โวลต์ New Era นะครับ แล้วก็เป็นของ REC นะครับ จะเป็นคัทเอาท์2รุ่นหลักๆนะครับ ที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับ ก็ผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับสำหรับการต่อ 12 โวลต์แล้วก็การต่อ 24 โวลต์แต่ว่าไม่ได้จับมาเปรียบเทียบกันแบบ ชัดเจนนะครับ ก็มีพี่ๆ FC บางท่าน ที่ยังไม่เข้าใจนะครับ ก็มีคอมเมนต์สอบถามเข้ามาเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาเปรียบเทียบ ให้พี่ๆได้ชมอีกทีนึงถือว่าเป็นการทบทวนความจำนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่ทราบแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่สำหรับพี่ๆผู้ชมท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ผมจะทำ คลิปเปรียบเทียบแล้วก็ แนะนำว่าสายอะไรคือสายอะไร สายอะไรที่มันหายไป และสายอะไรที่มันต่างกันระหว่าง 12 กับ 24 นะครับ ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ คัทเอาท์ New Era ก่อนนะครับผม ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้ พี่ๆอย่าลืมกระดาษกับปากกานะครับ ซึ่งผมได้จดไว้แล้วนะครับ จดไว้แล้วจดไว้คร่าวๆแล้วนะครับ คัทเอาท์12 โวลต์ New Era นะครับ New Era เนาะตัว E ก็ หลักๆเลย รหัสโค้ดนะครับ 12 โวลต์ รหัสโค้ดจะเขียนว่า 551 นะครับ 551 ก็ดูตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้นะครับ 551 หรือว่า ดูที่ ข้างกล่องก็ได้นะครับ ข้างกล่องเขาจะเขียนไว้แบบนี้นะครับ รหัสโค้ด 551 ส่วน 24 โวลต์นะครับ ส่วน 24 โวลต์ ยี่ห้อเดียวกันนี่นะครับ ยี่ห้อเดียวกัน ก็จะเขียนว่า 615 นะครับ 615 615 ถ้าเป็น REC เขาก็จะเขียนไว้ข้างกล่องแบบนี้เลยนะครับ ว่า 615 นะครับผม เราจะมาเริ่มกันที่สีของสายก่อนนะครับ สีของสาย 12 โวลต์นั้นจะมีอยู่ทั้งหมด 6 เส้นนะครับ จะมีขาวแดง ขาวคาดน้ำเงินนะครับ ขาวเขียว สีขาวล้วน สีขาวเหลืองและก็สีดำนะครับผม เดี๋ยวเราจะ มาเริ่มไล่กันตั้งแต่ สายแรกนะครับ สายแรกขาวแดงก็คือ ไฟสวิตช์นะครับ ขาวแดงก็คือเท่ากับ ไฟนะครับสวิตช์ ไฟสวิตช์ก็คือเราเปิด on กุญแจนะครับ on กุญแจนะครับ on กุญแจก่อน ไฟถึงจะมาเส้นนี้นะครับผม ส่วนสีขาว น้ำเงินนะครับ สีขาวน้ำเงิน ก็คือสาย N นะครับ สาย N สาย N มาจากไหน สาย N ก็คือสายที่ออกมาจากฟินคอยนะครับ เราถือเป็นคลิปทบทวนความจำนะครับสำหรับพี่ๆที่ชมแล้วสาย N คือสายที่ออกมาจากฟินคอย หรือขดลวดมัดข้าวต้มนะครับ มัดข้าวต้ม สายสีเขียว ขาวเขียวก็คือสาย F นะครับ สาย F สาย F คือสายที่ออกมาจากทุ่นนะครับ ออกมาจากทุ่น วิ่งผ่านฐานนะครับ เขาจะเรียกว่าสาย F นะครับ ส่วนสีขาว สีขาวล้วนนะครับเนี่ยสีขาวล้วน สีขาวล้วนก็คือสายไฟบวกนะครับ ไฟบวกก็คือไฟตรง ไฟตรงจากแบตเตอรี่เลยนะครับ ไฟตรงผ่านฟิวส์จากแบตเตอรี่ เมื่อเราปิดกุญแจไฟเส้นนี้จะมาตลอด นอกจากคุณจะถอดขั้วแบตเตอรี่ออก ไฟเส้นนี้ถึงจะหายไปนะครับ สายสีเหลืองก็คือสาย L หรือว่าสายหลอดนะครับ ที่มันอยู่ในหน้าปัดรถเรานะครับ เวลาเราเปิด on กุญแจมันจะมีรูปแบตเตอรี่นะครับ บวกลบอยู่นะครับ สายสีเหลืองเส้นนี้มันจะไปสั่งให้ไฟเนี่ยมันโชว์ที่หน้าปัดนะครับผม ส่วนสายสีดำก็คือสายลบนะครับ สายลบก็ขันลงกาว ลงกาวลงตัวถังนะครับผม อันนี้คือ 12 โวลต์นะครับ 12 โวลต์ ส่วน 24 โวลต์นะครับ 24 โวลต์ จะมีทั้งหมด 5 เส้นนะครับ จะมีทั้งหมด 5 เส้น สีขาวตอนนี้มันจะสีสายมันจะมีสีที่หายไปนะครับ สีขาวนี่ก็คือไฟสวิตช์นะครับ สีขาวนี่ก็คือไฟสวิตช์ ไฟสวิตช์เปิดกุญแจถึงจะมาสีขาวนะครับ แต่ว่า 12 โวลต์เนี่ยขาวแดงเป็นไฟสวิตช์นะครับ พอมาเป็น 24 โวลต์สีขาวเนี่ยมันเป็นไฟสวิตช์แล้วทีเนี้ย ส่วนสีขาวแดงเนี่ยคือสายหลอดนะครับ สาย L สายหลอด สายหลอดไปหาหน้าปัดนะครับ รูปแบตเตอรี่บวกลบนะครับ ขาวเขียว ขาวเขียว จากที่ 12 โวลต์เนี่ย ขาวเขียวมันจะเป็น F นะครับ พอมาเป็น 24 โวลต์ขาวเขียวมันจะเป็น N แล้วทีเนี้ยนะครับผมมันจะไม่เหมือนกัน ขาวเขียวจะเป็น N ขาวน้ำเงินก็จะมาเป็น F แต่ว่าถ้า 12 โวลต์เนี่ย ขาวน้ำเงินมันจะเป็น N พอมาเป็น 24 โวลต์ขาวน้ำเงินมันจะกลายมาเป็น F นะครับผม แล้วก็สายสีดำก็คือสายดินเหมือนเดิมสายลบนะครับ ลงกาวลงโครงลงตัวถัง ลงตัวถัง สรุปว่า สายที่มันหายไปนะครับ ระหว่าง 10 12 โวลต์และ 24 โวลต์ก็คือสายสีขาวเหลืองนะครับ ขาวเหลือง ขาวเหลือง 24 โวลต์ไม่มีขาวเหลืองนะครับ 24 โวลต์จะไม่มีขาวเหลืองนะครับผม 24 โวลต์จะมี 5 เส้น ก็คือสายสีขาวล้วน เป็นไฟตรงของ 12 โวลต์เนี่ย 24 โวลต์จะไม่มีไฟตรงเข้านะครับ 24 โวลต์จะมีแค่ไฟสวิตช์ไปเข้านะครับ ไปเข้า อันนี้ก็คือความแตกต่างระหว่าง 12 โวลต์และ 24 โวลต์นะครับ สายที่หายไปก็คือสายสีขาวเหลือง แล้วก็ตัวสีของสายมันจะไม่เหมือนกันนะครับผม ทวนอีกทีหนึ่งนะครับ 12 โวลต์จะมี 6 เส้น 24 โวลต์จะมี 5 เส้น สาย F 12 โวลต์จะกลายมาเป็นสาย N 24 โวลต์ สาย N 12 โวลต์จะกลายมาเป็นสาย F ของ 24 โวลต์นะครับผม ก็มันจะสลับกัน บางคนจำตัวนี้แล้วไปต่อตัวนี้ไปต่อตัว 24 จำตัว 12 แต่ไปต่อตัว 24 มันจะไม่ถูกนะครับ ต่อไม่ถูก แล้วก็การหลักการจำเหมือนที่ผมเคยบอกในคลิปก่อนๆนะครับ ผมจะไม่จำตูดตัวนี้ เราจะจำสีสายเป็นหลัก มันจะจำง่ายกว่านะครับ นี่ก็คือ 12 โวลต์และ 24 โวลต์ยี่ห้อนี้นะครับ New Era นะครับ แต่ทีนี้ถ้าเป็น REC 12 โวลต์ก็มี 6 เส้น 24 โวลต์ เดี๋ยวขออนุญาตติดกล้องแป๊บนึงนะครับ 24 โวลต์ของ REC ก็มี 6 เส้นเช่นกัน ก็มี 6 เส้นเช่นกัน แต่ว่าเขาจะมีคู่มือมาให้เรา คัทเอาท์ REC นะครับ เขาจะมีคู่มือแบบนี้มาให้เรา เราก็จะสามารถดูและทำความเข้าใจได้ นี่นะครับ สีขาว IG ก็ยังคงเป็น IG เหมือนเดิม ก็คือไฟสวิตช์เหมือนเดิม เหมือนกับ New Era นะครับ สีขาวคาดเขียวเป็นสาย N ก็ยังเป็นสาย N เหมือนเดิม ตรงกันกับ New Era นะครับ แล้วก็ สีขาวดำ สีขาวคาดดำ สีขาวคาดดำเป็นสาย F แล้วทีเนี้ย อันนี้ไม่มีขาวคาดดำนะ 24 เนี่ย ไม่มีขาวคาดดำ ตัวนี้มันกลายเป็นตัว New Era มันจะบวกมาขาวดำกลายเป็น F แต่ไม่ใช่สิตัว REC จะมีขาวดำแบบนี้ แต่ New Era จะไม่มีขาวดำ จะมีแค่ดำล้วนนะครับ แล้วก็สีดำ สีดำมี สีดำก็เป็นดินเหมือนกัน สีขาวคาดแดงเป็นสายหลอด สาย L ก็ยังคงเป็นสาย L เหมือนกัน สีแดงเป็นสายไฟตรงนี่ไอตัวนี้มันจะมี 6 เส้นแล้วทีเนี้ยเส้นที่ 6 ของ REC ก็คือสีแดง สีแดง แดงล้วนเป็นไฟบวก สรุปก็คือว่าถ้าคุณซื้อคัทเอาท์ของ REC มา มันจะมีคู่มือมาให้คุณนะครับ มันจะมีคู่มือแบบนี้มาให้คุณ คุณก็จะสามารถต่อได้ง่ายๆ ไม่ยาก ถ้าพอรู้วงจรแล้ว แต่ถ้าคนที่ไม่เคยต่อเกิดไปซื้อตัวแบบนี้ขึ้นมา มันไม่มีคู่มืออะไรมาเลยนะครับ ก็จะได้จากตรงนี้ที่ผมลงไว้ให้นะครับ ไว้ให้เป็นประโยชน์กับพี่ๆนะครับ ได้ดูถ้าซื้อมาเกิดตัวแบบนี้มันไม่มีคู่มือนะครับ แต่ถ้าเป็น REC แบบนี้มันจะมีคู่มือติดกล่องมาให้เลยแบบนี้นะครับ ปัจจัยหลักๆ ถ้าเราเข้าใจว่า F คืออะไร N คืออะไรก็สามารถต่อได้ทุกคัทเอาท์นะครับ มันก็จะทำงานเหมือนกันแหละครับ มันก็จะมีสายเพิ่มขึ้นมาแค่ 1 เส้นแค่นั้นเองนะครับ ก็คลิปนี้ก็นี่นะครับ เปรียบเทียบระหว่างคัทเอาท์2ตัวนี้ที่ยอดนิยมเนี่ยนะครับเนี่ยระหว่าง REC กับ New Era นะครับ 12 โวลต์ New Era จะมี 5 เส้น 24 โวลต์จะมี 12 โวลต์ New Era จะมี 6 เส้น 24 โวลต์จะมี 5 เส้น แต่สำหรับ REC จะมี 6 เส้น จะมี 6 เส้นทั้ง 12 โวลต์และ 24 โวลต์นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับ ให้พี่ๆมือใหม่ได้ลองทดลองต่อทดลองฝีมือกันดูนะครับ ถ้าไม่เข้าใจอะไรยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาสอบถามผมแล้วกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นคลิปทบทวนความจำแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ